สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนคะ ที่ไหนลูก มาลัยฟาร์มเรามากันอีกแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คนเยอะแยะเลย อัปเดตกันให้ทุกคนดู Welcome ไปเดี๋ยวเราต้องไปซื้ออาหารตะกร้าก่อนเป็นค่าเข้า ไปทับทิมไปจ่ายตังค์เลยลูกไป ไปอะไปหาคุณลุงเข้าไป ขอหนึ่งตะกร้าค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ อ่าโอเคได้แล้วอ่าแครอทกับข้าวโพดไปเดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในกัน วันนี้แดดร้อนเลยมีเด็กๆเยอะเลย ไปเดี๋ยวนี้ครับ มาลูกไปเลยมา อ่ามาเหมือนเดิมเลยข้ามสะพานเราเจออะไรคะลูก เจออะไรนะ เจอน้องหนูเหรอ <laughs> น้องควายควายเผือกอีกแล้วนอนสบายเลย ใช่ค่ะ วันนี้ร้อนมากควายลงไปแช่น้ำสบายเลย นี่แล้วเราก็เข้ามาหุยวันนี้ มาเจอน้องแกะครับ อ่า เรามาทักทายน้อง น้องม้าก่อน อ่าถือค่ะ ให้ม้ากินนิดนึงสิ
มากินไม่แครอท
กินไหมอ่ะ
กิน
เอาให้น้องกินสิลูก ไอ
อร่อยค่ะหยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อย
อร่อยไหม
อร่อยครับครับ
เอาไม่ไปละเอาวางบนพื้นก็ได้ลูกเขาจะกลัว
วางบนเนี้ยวางบนเนี้ยวางบนเนี้ย
เอาเร็วเร็ว
เออนั่นแหละน้อง
อ่าน้องกิน
น้องหรือพี่ไม่รู้น่าจะพี่
คุณลุงแล้วคุณลุง แต่เอ๋ไปเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ตอนนี้เรามาน้องแกะอีกแล้วยังอยู่กันเหมือนเดิม อ่าให้แกะกินอันนึง เอายื่นให้มันเร็ว เอายื่นให้น้องแกะกินอันนึงลูกมา เอาเร็วเร็วเดี๋ยวยังไม่ทันถึงไหนหมดก่อนนะลูก เอาเร็ว ให้มันกัดหน่อย ว้าย ให้อันเดียวพอ โอ้โห ร้อนกันเหรอลูก อะไรหมดแล้วทำไมเขารอบนี้เขาไม่มีหญ้าเลยเนอะลูกเนาะ ปกติเขาจะมีหญ้าด้วย อ่าหนูให้น้องนะน้องตัวเล็ก โอ้ให้แม่มันด้วยสิลูก วาย เอาหยิบเร็วหยิบหยิบ เขาออกมาไม่ได้หรอกอ่ะหนูให้ให้ให้น้องแกะน้องแพะกินเร็ว เออไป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  อร่อยกันใหญ่เลย สวัสดีจ้า อ่ะเจ้าม้าอ่ะเดี๋ยวเขาเอาจมูกงมงมงมเอาให้ม้ากินหน่อยลูกเร็ว อ่ะหนูถือตะกร้าไว้ อ่ะลูกอ่ะ เออดุมากเลย โอ้ยควาย เขาเอาควายมาไว้คราวที่แล้วยังไม่อยู่ตรงนี้เลยลูก ไปดีกว่า ดุมากเลยอ่ะควายอ่ะ อ้าวน้อง เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว มีควายเผือกด้วยลูก ไปกันต่ออันนี้น้องวัวน้องวัว ตอนนี้เรามาถึงน้องอีมูแล้วแล้วก็เหล่ากวางน้อยอ่ะถ้าพิมพ์จะให้กวางน้อย เอาเลยป้าป่าถือตะกร้าให้อ่ะป้อนน้องกวางเร็ว หนูถือแน่นๆสิลูก ให้อีกอันไหมหรืออันเดียวไปหรือว่าไปให้ตัวอื่น อ่ะไปให้ตัวอื่นตามไปเลยค่ะ ไอ้ไว้ตรงนี้ก็จะเป็น หงขาวหงดำ บ่อน้ำ
แต่ต้องลงเป็ดแล้ว
น้องมีเป็ดอยู่ตรงไหนอะลูก เป็ดอยู่ไหนคะ นู่นเลยเหรอ ไปเดี๋ยวเราเดินไปต่อกันค่ะ โอ้ยตรงนี้เป็น แพะแคะแน่ๆเลยกับลูกมัน
แพ้เคี้ยวไม่ไหว
ตัวนิดนึงเลย หนูลองเอาข้าวโพดมันกินไหม เจ้าตัวเล็ก แม่กับลูก น่ารักจังเลยเหมือนตุ๊กตาเลย อ่าหนูลองเอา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 ข้าวโพดให้มันกินดิ กินไหม อ่ามามามากินกินหนูหลบเข้ามามีรถมาลูก อ่าตามมาเร็วมากินมาลูกๆมา ถือไว้อ่ะอร่อยไหม เราดูหนีไปเลยแม่ลูกนะ เอากินข้าวโพดลูกมา โอ้ยตัวน้อยน่ะระวังนะลูกเดี๋ยวแม่มันขวิดนะลูกอ่ะกินไหมกินเป็นไหมลูก โอ้ยกินเป็นด้วย <laughs> แข็งจะตายอะกินได้ยังไงอะลูก เอา <laughs> ไปเดี๋ยวไปก่อนนะ บ๊ายบาย ทับทิมจะไปดูอะไรกันต่อคะ ดูตัวอะไรก็ไม่รู้ เพื่อนๆตามทับทิมไปดูนะคะ มองกล้องหน่อยสินี่ <laughs> ร้อนมากเลยวันนี้แต่มีลมเย็นพอได้อยู่ โอ้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้ โอ้ยตรงนี้เป็นฝูง ฝูงแพะเยอะมาก โอ้ยมีลูกมันอีกแล้ว ลูกลูกจิ๋วอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะเอาเอาข้าวโพดให้ลูกจิ๋วกินเนี่ย กินเป็นไหมนี่ก็น่ารักลูกอ่ะ เอาให้น้องให้น้องเขากิน
มันหนีมันหนีมันหนี
นะมันหนีก็หนีไปไปเราเดินไปดูกันต่อเพราะป่าเพิ่งเห็นว่าแพะเยอะมากเลยอะลูก
จับไม่ได้
โอ้ย แต่ก่อนหน้านี้ยังไม่เยอะขนาดนี้เลยเนาะ
ก็ป่าดูไอตัวน้ำตาล
เพราะเป็นฟาร์มแพะแน่เลย ตรงนู้นสิลูกเต็มเลย
ตัวน้ำตาล
ฟาร์มแพะ
ก็ป่าไอตัวน้ำตาลมันตามเราตลอดเลย
งั้นหนูถือ ป่าพาไปดูเพื่อนๆไปดูฟาร์มแพะน้อยเนี่ยโอ้ยสวัสดีเยอะมาก ทำไมเจ้าเยอะขนาดนี้ล่ะ เอาให้น้องกินอันนึงแล้ว
ป้อนเลย
หนูลองวางอันนึงมา เอาข้าวโพดมาอันนึง เอาหนูอะ กินเป็นไหมอ่ะ เอา เอา โอ้ย กลัวกัดอ่ะเอา อ่ากินเป็นด้วย เยอะมากเลย
โอ้มันมันเห็นเรา
ทับทิมตรงนี้เป็นขนขนน่ารัก เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งแน่ๆเลย เขาหิวใช่ไหมอ่ะ อ่ากินกินกินลูก
ก็ดูให้
โอ้ยงับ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 เลย หิวเหลือเกิน ตอนนี้เรามาอ่ะงั้นหนูถือนี้ไว้ค่ะ กินไม่เป็นเหรอลูกเนี่ยกินสิโอ้ยหิวอ่ะลูก
อันนี้
อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้
เอาปากไหม
อ่ะลองดูอ่ะ กินอ่ะ
แย่งกันกิน แย่งกันกิน
อ่ะลูกอ่ะ กินเป็นไหมอ่ะ ว้ายกัดกันใหญ่เลย
แย่งกันกินมันหิว
โอ้ยหิวเหรอ อันนี้ตัวอะไรเหรอป่าไปดูก่อนจำชื่อไม่ได้ อ๋อ meerkat มาเป็นแก๊งเลยลูก เจ้า meerkat วาย <laughs> อยากให้เจ้า meerkat เอาเอาเร็วโยนเข้าไปให้ meerkat กินหน่อย
หนูกลัวไอ้ตัวนี้มันตามหนูตลอดเวลาเลยป๊าระวังนะมันปีนนะมันปีนนะ
โอ้ เหรอโอ้ เอาลองโยนเข้าไปซิมันกินไหม
กินกินกินด้วยกิน
เออกินด้วยเอาไป
กินกิน
มาเป็นแก๊งเลย
หืออุ้ยอยาก
เอาลัว
ลุกมาตรงนี้
อุ้ย อย่าปีนขึ้นมาฉันกลัว อาลัว อืม ตอนนี้ทัพทีมกำลังให้อาหาร meerkat อยู่ค่ะ
มันแย่ง
ไหนมันกินไหมลูก กินเหรอคะ
ดูตัวนี้
อ่าดูเพื่อนๆดูสิ หิวกันใหญ่เลย
ดูเสียงดูเสียง
อืมอืม ตรงนี้เรามาเจออะไรลูกเต่าล้านปี เต่าล้านปี เมียวเข้าไปนั่งชิงช้าไหมคะ ไปเข้าไปเลยลูกไป
เข้าไปหน่อย
เข้าไปเองได้เต่ามันไม่ตามมาหรอกลูก แล้วระหว่างนี้ป่าพามาดูอีน่ากลัวเอ้ยอีกัวน่ากัน โอ้ยทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้หนอบะเลิ่งเทิง อีน่าโอ้ย ระวังนะนี่คือแมวเขาบอกว่าคือแมวเบงกอล โอ้ยมันร้อนมากดูนอนสิ เจ้าแมวเบงกอล ตอนนี้ครับทีมระหว่างเดินมาก็แวะเล่นชิงช้าซะหน่อย นี่เจ้าเต่ายักษ์เนี่ยเจ้าเต่ายักษ์ ไม่มีอะไรให้เต่ากินแล้วอะ กินไหมลูก มันไม่มันวิ่งไม่ทันเราหรอกลูก กินไหมคะ เต่าล้านปี หืม สนุกสนานตามภาษาเด็กทับทิม ไปยังคะ ไปยัง ไปค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแก๊งเต่าเต่าเยอะแยะเลยแก๊งเต่าเต่าตรงนี้ไงที่หนูบอกกรงนกใช่ไหมคะ กรงนกอ่ะนกมีของกินเยอะเลย อืมอุ้ยมีขี้นกด้วยลูก <laughs> อ่ะเราไปดูกระต่ายกันดีกว่าเราเบื่อแพ้แล้วค่ะ ตามกันไปตรงนู้นดีกว่า ตรงนั้นจะมีกรงกระต่ายจำได้ใช่ไหม จำไม่ค่อยได้ด้วยมาอังกี่ครั้งแล้ว
จำได้แบบนี้แพ้
หรอมีแพ้อ่ะ หรือว่าตรงนี้เป็นบ่อจระเข้อ่ะ ไอ้เข้ค่ะ ไงอ่ะ ไอ้เข้อยู่ไหนอ่ะอ๋อตรงนี้เป็นหงส์นี่ไอ้เข้อยู่บ่อนี้ค่ะ แต่มันร้อนมันคงไม่ขึ้นมาให้เราเห็น อ่าถึงแล้ว สำหรับสัตว์ใหญ่ห้ามป้อนกระต่ายนะคะต้องซื้อใหม่นั่นใครยืนอยู่ตรงนั้นนะลูก ใช่มามาแล้วเปล่า นะเรามาถึงกรงกระต่ายแล้วค่ะ โอ้ยมีหนูด้วย เนี่ย หนูตะเภาทั้งแก๊งเลย ออกลูกออกหลาน เต็มไปหมด โอ้ยหิวทุกกรงเลยอ่ะวันเนี้ย น้ำดิมดูสิมันกินนมแม่มันเนี่ยมันออกลูกอ่ะ มาดูเหล่าจระเข้นอนอาบแดดดูนอนกันโอ้โหเพื่อนดู ดูดูดู นอนอาบแดดกัน โอ้อันนี้ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลานะ ปลาครับ สวัสดีครับ เยอะเลย นี่ทับทิมกับหมาม้าจะเข้า
มันท้องอยู่เห็นไหม
เข้าไปให้อาหารกระต่ายแล้วป่ารออยู่ข้างนอกนะคะ เข้าไปเลย นั่นเห็นไหม
วิ่งตามเลย
ดูสิ ตัวไหนหิวก็วิ่งตามเดี๋ยวเขาก็ไม่อาจจะไม่หิวก็ได้นะ อ่ะไม่กินเลยเหรอ
กินกินนั่งลงลูก
เอาไปแล้วเรานั่งก่อน
ไอ้ตอนนั้นก็วิ่งตามหนูเลยก็หิวไง
อ่าเนี่ยหนูให้ตัวที่เขาหิวลูก ไม่กินเหรอ นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
ตัวตาสีแดงนี่ ไอ้ตัวนั้นมันท้องหนูลูกเห็นไหมน่ะ
ไหน
นู่นที่วิ่งมาน่ะ
ของตรงไหน เอาลูกเอาให้มันกินเร็ว
เขากัดด้วยข้างในค่ะ
ทำไมอ่ะ อ่าเราเข้ามาแล้วค่ะ กระต่ายน้อย โอ้ยอ่าไหนไหนหนูนั่งยองๆ กับน้องๆเดี๋ยวน้องๆได้ค่ะแต่ระวังขี้กระต่ายนะลูก
คือนั่งบนนู้นได้ไหม
นี่น้องๆแย่งกำลังกินกันอยู่ ไปไปเอาให้น้องกินเร็ว เดินหนีซะงั้นอ่ะ
เนี่ยไปกินหัวตัว
อ่ะตรงนี้มาลงมาตัวนี้มา นอนกันหมดเลย
มันร้อน ค่อยๆ ตรงนี้ค่อยๆกิน
แม่กินเหรอลองให้เขาเขากินก่อนหนูถือไว้ลูก ต้องให้ค่อยๆเขาค่อยๆแกะกิน กัดกินไม่ให้แกะกิน มันร้อนไงลูก หนูระวังกระโปรงโผล่สิ อ่าค่อยๆกินนะ
โอ้เป็น
มาแล้วเอาให้มันกินเลยลูก หนูป้อนสิลูกหนูอย่าปล่อยลูก
ไม่มันดึงมันดึงมือ
ก็หนูดื้อจับแน่นๆระหว่างนี้เราลองมาให้หนูกะเพราแก๊งกินดูสิ แครอทเนี่ยโอ้โห
ขอให้หนู
พระพิมพ์ดูสิคะ
เอ้า
แย่งกันใหญ่เลย
หนูมันออกมาได้ไงตัว
ตัวนี้มันไม่สบายว่าป่าเดาว่า โอ้แล้วมันออกลูกออกหลานกันเป็นฝูงเลยลูกเอ้ย น่ากลัวมากค่ะ
ขอดูลูกหนูตรงนี้สิ
เยอะมากอ่ะ พระเจ้าจอร์จ
จะให้หนูกินจ้า
ระวังนะมันกัดด้วยนะลูกหนูอ่ะว่าป่ายังกลัวเลย มันมีเขี้ยว
ให้หนูกินก่อนไอ้แครอท
ดู เรียงกันเป็นตับเลย ว้าย อย่ามาดมฉันสิ เจ้ากระต่าย
จิ้ม
อืม เดินมาดูนี่ เหล่าลูกๆ แม่เขาอยู่นี่ เห็นไหมอ่ะ แม่ให้นมลูกอยู่นี่ เป็นฝูงเลย นี่เราพามาดูจระเข้ยักษ์ นอนอาบแดด ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเนี่ย ดูสายตาเขาสิ หลับแล้วเหรอ มดขึ้นตัวเต็มเลยอ่ะ โอ้ my god ปิดท้ายวันนี้ด้วยคาปิบาร่า คาปิบาร่า คาปิบาร่า อยู่ตรงนู้น นะคะ แล้วก็เหล่าลูกหงส์ลูกห่าน น่ารักมาก ห่านดำห่านขาวนี่ เออ แล้วก็นี่นกอะไรสักอย่างนะคะ
เยียน
มาเจอกันอีกแล้วป๊าบ สำหรับคลิปนี้เราไปก่อนกันดีกว่านะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย